พามาชมนะครับรถตู้คอมมิวเตอร์ติดตั้งกันชนรอบคันงานสแตนเลสนะครับ ดูฮะด้านหน้านะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับติดตั้งแข็งแรงนะครับใช้จุดยึดสองจุดนะครับ มีจุดนี้นะฮะแล้วมีขาต่อนะครับยึดแบบนี้ฮะ ทางซ้ายและขวานะครับ เรียบร้อยนะฮะงานเป็นงานสแตนเลสแท้นะครับโอบข้างซ้ายขวาด้วยนะฮะเห็นไหมฮะจะโอบถึงนี่เลยนะฮะ จะมีสกีข้างนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ มาถึงท้ายนะฮะ ท้ายตัวนี้จะเป็นท้ายแบบมีเสาอากาศนะครับครบเลย มีเสาอากาศซ้ายและขวานะครับเสาอากาศคือต้นนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ครับ เสาอากาศซ้ายและขวางานเป็นงานสแตนเลสสองชั้นนะครับ จุดยึด ตรงรุ่นนะครับไม่ดัดแปลงนะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับสวยๆ แข็งแรงนะครับแบบนี้เลย ใครที่อยากได้กันชนท้ายรอบคันแบบนี้ในกันชนท้าย All New Commuter นะครับ Inbox สอบถามน้าได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ